ทนายตั้มเปิดแชทปริศนาแง้มข้อมูลเด็ดเผยเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือ วันที่ 6 มีนาคม 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าทนายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มได้โพสต์ภาพบทสนทนากับบุคคลปริศนาซึ่งอยู่ในแวดวงไฮโซที่ทักแชทเฟซบุ๊กมาให้ข้อมูลพร้อมแคปชั่นระบุว่าผมได้ข้อมูลจากบุคคลที่น่าเชื่อถือคนหนึ่งซึ่งอยู่ในแวดวงไฮโซแจ้งมาว่ามีคนคนหนึ่งเวลาไปเที่ยวมักมีพฤติกรรมทำอะไรบางอย่างให้ผู้หญิงหมดสติทั้งนี้ทนายษิทรายังได้แสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ดังกล่าวไว้ด้วยว่าข้อมูลนี้ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับสำหรับแชทดังกล่าวมีบทสนทนาว่าบุคคลหนึ่งได้แชทมาว่าเผื่อเป็นข้อมูลที่พี่ไม่รู้แต่น่าจะรู้แล้วแหละคนคนนี้เป็นคนที่ไปเที่ยวแล้วชอบทำแบบนี้ทนายตั้มก็บอกว่าอันนี้ไม่รู้เลยเคยมีข่าวหรือเปล่าบุคคลนั้นก็ได้ตอบว่าเพื่อนในแก๊งแจ้งมาแก๊งเขานะไม่ใช่แก๊งของคนที่พูดถึงทนายตั้มก็ถามต่อว่าพอจะมีหลักฐานอะไรไหมบุคคลนั้นก็บอกว่าอันนี้ไม่มีเลยแต่เป็นนิสัยทนายตั้มจึงถามต่อว่าเพื่อนพอจะออกมาแฉได้หรือเปล่าเขาก็ตอบกลับมาว่าเพื่อนไม่กล้าแฉ อย่างไรก็ตามค่ะเมื่อวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมานายษิทรายังได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุด้วยว่าวันนี้มีบุคคลสำคัญที่เกี่ยวข้องกับน้องแตงโมมาคุยกับผม #จันนี้รู้เรื่อง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ